สวัสดีครับ ผมมาทำคลิปจุดตะเกียงเจ้าพายุ Anchor นะครับ ของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำสองลูกแล้วครับ คู่หนึ่ง แต่คราวนี้ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย มันเป็นตะเกียงเจ้าพายุน้ำมันก๊าซใช่ไหมครับ เราก็ใช้น้ำมันก๊าซ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะจุดน้ำมันก๊าซให้ดู เนี่ยครับ ในถังเราก็เติมน้ำมันก๊าซไป ลิตรหนึ่งนะครับ หรือปากฝาขวดเบียร์ครับ เต็มปากขวดเลยนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ปิดฝาให้แน่น ปิดน็อตปล่อยลมให้แน่น แล้วก็เอาสูบไป ไปชุบแอลกอฮอล์ร้อยครับ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นหนังแท้ เพราะฉะนั้น ถ้า ถ้าเราไม่เอามาชุบมันก็จะไม่ไม่กินลม จุดตะเกียงเจ้าพายุไม่ต้องรีบนะครับ เผาไปเลยครับ สามสี่ถ้วยให้หลักร้อนนะครับ แล้วมันก็จะ ทำงานสมบูรณ์ครับ อันนี้เป็นตะเกียงเก่าเก็บเลยนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บก็ อุปกรณ์ต่างๆก็ไม่ใช่ของมันนะครับ อันนี้ก็ฟื้นฟูขึ้นมา เพราะว่าหลักมันเป็นหลักล่างมันเป็นเยอรมันนะครับ ตอนมานะครับ เราก็หา อะไหล่ที่เป็นเยอรมันใส่ไปจนครบ ตะเกียงเจ้าพายุเป็นตะเกียงระบบลมครับ ทำงานผ่านหลักความร้อน เพราะฉะนั้นหลักจะต้องร้อนครับ เมื่อระบบลมทำงานแล้วตะเกียงก็จะติดสมบูรณ์นะครับ สูบลมเสร็จแล้วก็ เนี่ยนะครับ วาล์วแป้นบิดเนี่ย สิบสองนาฬิกานะครับ ชี้ขึ้นเข็มขึ้นอยู่ในตำแหน่งปิดครับ พอเราเปิดหมุนมา เก้าสิบ องศาที่ตำแหน่ง สามนาฬิกาก็ลมจะเดินตะเกียงจะติดเลยครับ เปิดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตะเกียงจะติดเลยครับ การจุดติดครั้งแรกเนี่ยตะเกียงมันก็จะมีเปลวก็เป็นเรื่องเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าหลักมันยังคุมความร้อนไม่ได้ เราก็รออย่างเดียว แล้วก็เพิ่มลมครับ นี่ครับ พอเราฟื้นฟูขึ้นมาตะเกียงก็จะจุดติดได้สมบูรณ์นะครับ ลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งลมเดินเสมอครับ นี่เห็นไหมครับ ตอนเราจุดครั้งแรกเนี่ย ตะเกียงติดปุ๊บเนี่ย มันจะมีเปลว เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่า มันยังคุมความร้อนไม่ได้ พอหลักวนมันคุมความร้อนได้ มันก็จะจะติดสมบูรณ์ นี่ครับ เราเผาไส้ให้มันสุกเต็มที่ คือตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย เราดูกันที่แสงสุกนะครับ เต็มลูก ลมเดินเสมอ คือตะเกียงตัวเนี้ย ก็หาอะไหล่มาใส่ทำระบบลมจุดติดได้สมบูรณ์ใช้งานได้ปกตินะครับ คือถ้าได้ทำตะเกียงเยอะๆเนี่ย เราจะรู้ปัญหาที่แบบไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ แต่คราวนี้ตะเกียงสองลูกเนี่ย สิ่งที่ผมได้เจอก็คือตะเกียงอีกลูกนึงเนี่ยครับ จุดด้วย จุดด้วยน้ำมันก๊าซไม่ติดนะครับ นี่แปลกมาก เสียงลมทำงานลมเดินเสมอปกติจุด ไม่ได้ครับ จะทำนี่เป็นคลิปที่หนึ่งนะครับ คลิปจุดตะเกียงหนึ่ง แล้วก็คลิปจุดตะเกียงสอง เพราะว่าไอ้แอนชออีกลูกเนี่ย ทำระบบลมเสร็จแล้วเรียบร้อยหมด จุดด้วยน้ำมันก๊าซไม่ติดนะครับ แต่ระบบลมทำงานปกติทุกอย่างทำงานปกติ ตะเกียงเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เวลาผมเจออาการอย่างเงี้ย ผมจะใส่น้ำมันเบนซินแทนครับ เบนซินเก้าหนึ่งเนี่ยแหละครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วจุดครับ ทำงานใช้ได้ปกติเลยครับ แสงใสกลมเต็มลูกใช้งานได้ปกติเลยครับ คือตะเกียงเหล่านี้ต้องจุดด้วยเบนซินไปสักพักหนึ่งครับ สักสองอาทิตย์นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บก็กลับมาเปลี่ยนใช้น้ำมันก๊าซ มันก็จะจุดโดยน้ำมันก๊าซใช้งานได้ปกตินะครับ สมบูรณ์ เพราะว่าตะเกียงเหล่านี้ไม่ได้ใช้งานมาเป็นเวลานานนะครับ หลายสิบปี พอจะฟื้นขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตะเกียงระบบลม ตั้งแต่ผมทำตะเกียงมา ผมเจอตะเกียงที่เป็นแบบนี้เนี่ยประมาณสิบลูกอะครับ ที่จุดด้วยน้ำมันก๊าซไม่ได้เนี่ยนะครับ ทำระบบลมสมบูรณ์หมดแล้ว จุดไม่ได้ครับ เสียงลมเดินปกติครับ ถอดหัวในออกปั๊มโรยไม่จุดนี่เงี้ย โหน้ำมันพุ่งสูงเกือบสองเมตรนะครับ แต่จุดด้วยน้ำมันก๊าซไม่ติดครับ นี่แหละครับ ผมก็เอามาแก้ไขด้วยวิธีนี้ นี่ก็ทำคลิปแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์บ้างเนี่ยครับ ตะเกียงลูกแรกแอนชอของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบจุดติดสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ครับ พาไปจุดที่ไหนก็ได้ครับ ไม่รั่วไม่ซึม เทสสามชั่วโมงผ่านแล้วครับ เผื่อจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ สวัสดีครับ